มีความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าครับโดยเฉพาะสายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ต้นปี 2559 ครับ
ทาง สะพานข้าม
นางสร้อยทิพย์ ไตรสุทธิ์ ปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวถึงความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าว่าสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อ
แบบกันไปเรื่อยๆ
งานโยธาใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับและกลางปีหน้าจะนำเข้าขบวนรถเริ่มวิ่งทดสอบให้บริการ
บาง ก็สามารถจะเอา
หลังจากนั้นเชื่อว่าต้นปี 2559 จะสามารถเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ ส่วนรถไฟฟ้าเส้นทางอื่นๆอย่างเช่นสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคบางซื่อท่าพระงานก่อสร้างก็ถือว่าน่าพอใจครับขณะที่ส่วนต่อขยายสายสีเขียวทั้งในส่วนของหมอชิตสะพานใหม่คูคตแบริ่งสมุทรปราการตอนนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.อยู่ระหว่างเดินหน้าเตรียมการประกวดราคาครับส่วนโครงการรถไฟฟ้าเส้นทางใหม่ที่จะเสนอต่อครม.เร็วๆนี้ก็มี3สายครับเริ่มจากสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงและสายสีชมพูแครายแจ้งวัฒนะมั่นใจว่าปี 58 น่าจะเริ่มประกวดราคาก่อสร้างได้ครับ เอกชนมองตรงกันนะครับว่าปีหน้าการลงทุนภาครัฐนั้นคือกลไกสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้ตามเป้าหมายครับส่วนรัฐบาลและตลาดทุนก็หวังว่าสหรัฐนั้นจะเข้าใจเศรษฐกิจและการลงทุนของไทยมากขึ้นกว่าเดิมครับ ในงานสัมมนาอัปเดตเศรษฐกิจและติดตามทิศทางในปี 2015 ครับทั้งผู้บริหารธนาคารพาณิชย์และเอกชนมองตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะขยายตัวได้ดีขึ้นและการลงทุนภาครัฐกับการบริโภคในประเทศนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตแต่ยังมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องการส่งออกครับแต่ถ้าหากรัฐบาลเร่งการลงทุนเต็มที่เศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้ถึง5%ส่วนงานไทยฟอรัมซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นที่สหรัฐคุณเกษรามันชุศรีผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์บอกว่ามีผู้ลงทุนสถาบันสนใจเข้าฟังจำนวนมากครับและเชื่อว่าจะสร้างความเชื่อมั่นดึงดูดการลงทุนมายังไทยได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้ววันนี้เองก็มีการเปิดตัวกองทุนรวมคนไทยใจดีครับซึ่งจะเปิดขายหน่วยลงทุนวันที่ 20-28 ตุลาคมนี้มูลค่าขั้นต่ำคือ 1,000 บาทต่อหุ้นจุดประสงค์หลักของกองทุนนี้คือจะเน้นรักษาสิ่งแวดล้อมการมีบรรษัทภิบาลที่ดีรวมทั้งจะทำหน้าที่ต่อต้านการคอร์รัปชันด้วยนะครับ และวันนี้คุณคริสตี้เคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้เข้าพบหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเพื่ออำลาตำแหน่งครับซึ่งหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเชื่อว่าทูตสหรัฐนั้นจะเข้าใจแนวทางการทำงานด้านเศรษฐกิจดีขึ้นว่ารัฐบาลตั้งใจเข้ามาทำงานในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ตามทีครับ